เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับนากแม่น้ำยักษ์อเมซอน นากยักษ์เป็นนากที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อาศัยอยู่ทั่วไปในลุ่มน้ำอเมซอน ใช้ชีวิตทั้งบนบกและในน้ำ ถูกจัดเป็นสัตว์ผู้ล่าสูงสุดในระบบนิเวศ เทียบเท่ากับจระเข้เคแมน และแน่นอนว่ามันไม่ได้น่ารักเหมือนนากทะเล มันดุร้ายและทรงพลัง และพวกมันก็ชอบอยู่กันเป็นฝูงอีกด้วย นากยักษ์เป็นนากชนิดหนึ่งจัดอยู่ในวงเพียงพร เป็นนากสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลวีเซิล ด้วยมีขนาดลำตัวยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และน้ำหนักกว่า ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง กิโลกรัม ในตัวผู้ ขณะที่ตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย มีขนสีน้ำตาลเข้ม โดยมีขนที่สั้นกว่านาคชนิดอื่น ใต้ท้องตั้งแต่ช่วงคอและหน้าอกมีขนสีขาวขึ้นแซม ซึ่งจะแตกต่างออกไปตามแต่ละตัว อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นากยักษ์กระจายพันธุ์ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในป่าดิบชื้น ทวีปอเมริกาใต้ เช่น ลุ่มแม่น้ำอเมซอน และพื้นที่ชุ่มน้ำปังตานัน มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ สมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วย พ่อ แม่ และลูก รวมกันแล้วประมาณ สิบสอง ตัว ขุดรูเป็นรังอยู่ริมตลิ่ง เพื่ออาศัยและเลี้ยงดูลูกอ่อน ลูกนากยักษ์เกิดมามีขนปกคลุมทั้งตัว ซึ่งแม่นากจะสอนลูกว่ายน้ำและหากิน ลูกนากต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะเริ่มว่ายน้ำเป็น นากยักษ์สามารถว่ายน้ำและหากินในน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว หากินโดยกินปลาและสัตว์น้ำชนิดต่างๆ เช่น ปู หรือกุ้งเป็นอาหาร โดยแต่ละฝูงจะมีอาณาเขตบริเวณหากินที่ชัดเจน บางครั้งบางหนอาจล่าจระเข้เคแมน หรืองูอนาคอนดา โดยเฉพาะเวลาที่พวกมันรู้สึกว่าเกิดการลุกล้ำเข้ามาในอาณาเขต แม้จะมีฝีมือล่าไม่เกรงกลัวภัยอันตราย แต่ก็มีหลายครั้งที่พวกมันพลาดให้กับสัตว์ที่มันล่า เช่น อาจเจอปิรันย่ากัดสู้ หรือถูกปลาไหลไฟฟ้าเล่นงาน รวมถึงพวกเสือจากัวร์ที่มองเห็นนากยักษ์วัยเด็กเป็นอาหารที่เลิศรส มีชนะมีแพ้สลับกัน ตามความเป็นไปของธรรมชาติ ลูกนากจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี กว่าจะโตเต็มที่ นากยักษ์เป็นสัตว์สังคมอย่างมาก สังคมของพวกมันรวมถึงการดูแลร่างกาย การล่าสัตว์ การพักผ่อน และการสื่อสาร มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่ม ซึ่งพวกมันจะทำได้โดยใช้เสียงร้องที่แตกต่างกันเก้าแบบ ส่วนใหญ่อาจเป็นคำเตือนของนักล่า หรือการติดต่อเรียกหากันในกลุ่ม นากยักษ์แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่หลากหลาย ซึ่งเหมาะกับวิถีชีวิตแบบสะเทินน้ำสะเทินบก เช่น ขนที่หนาแน่นเป็นพิเศษ หางที่มีปีก และเท้าที่เป็นพังผืด นากยักษ์เป็นสัตว์ที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ โดยระหว่าง คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีปริมาณลดลงอย่างรวดเร็ว และตกอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีจำนวนประชากรประมาณ ห้าพัน ตัว ในป่าของไกอาน่า ซึ่งถือเป็นแหล่งที่อยู่แหล่งสุดท้ายในธรรมชาติ ถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่ใกล้สูญพันธุ์ในภูมิภาคเขตร้อน โดยถูกคุกคามถิ่นที่อยู่อาศัย และในสถานที่เลี้ยง สำหรับวันนี้ ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของ ไอริส ด้วยนะคะ